ครับ สวัสดีนะครับผม อยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งนะครับ วันนี้ก็ กำลังจะ ออกไปปฏิบัติหน้าที่นะฮะ คันนี้ก็ได้ข่าวว่าโด อันนี้ครับมัดจำแล้วครับ <coughs> คันนี้ อยู่ได้ไม่นานครับ สภาพยังดี สวยงามครับ อยู่ได้ไม่นานครับ รถสภาพนี้ สวยงาม เมื่อวานทำการล้างให้เสร็จเรียบร้อยครับ ถ้าเอาไปดู ดูแลสภาพแบบ ล้างเช็ด ทุกวันนะก็อยู่สภาพนี้นะครับ จะสวยอยู่เงี้ย วันร้อยสี่ครับ ร้อยสี่ เอา ว่า
ว่า
แกว่าอะไร แกว่าอะไร
แกก็ไม่ได้ว่าอะไรผมบอกเจอเลยนะผมบอกฝนตก ไปยัง
เก็บของครบ ติกน้ำเลยเด้อซื้อน้ำแข็ง ติกน้ำไปซื้อน้ำแข็งใส่ เดี๋ยวไม่มีน้ำกิน
นี่ก็อยู่น้ำเยอะ
ออกปฏิบัติการครับ ได้บอกแกว่าน้ำมัน หรือแกเอาไปให้บอก
ไม่ได้บอกแล้ว
ไป เดี๋ยวทักบอก นี่ครับอยู่ ลงรถ เอาเอา เราเอาลืมตาก ลืมตาก อยู่ครับยังไม่ได้ไปล้างรถล้างอะไรเลยครับออกมาจากป่า โอ้ยว่าจะเข้าไปดูจานหน่องเลยนะครับ ไปสายน่าจะไม่ได้เข้าแล้ว เข้าไปดูจานหน่องหน่อย เมื่อวานได้ไปหาจานหน่องไหมล่ะ
ไม่
เองไม่ไปเยี่ยมเยียนแกบ้าง
ไปไหนตัวแกพามา อืม
ทางเริ่มแห้งแล้วครับ นี่ครับ
ขายบ้างนะ
ออกจากป่าแล้ว ถ้าฝนไม่ตกแห้งดีนะน่าจะเอา ลูกรังมาใส่ตรงนี้
ลุกไหม
เนาะ หินคลุกวิ่งได้สองสามรอบปิดหมดหาย
งั้นก็ลูกรังไป
โอ้ย เสื้อสีน้ำเงินเลยเนาะ เมื่อวานก็สีน้ำเงินวันนี้สีน้ำเงิน แล้วเขาว่าเขาจะว่าเราใส่เสื้อเดิมๆ
แล้ว
น่าจะแรงอีกประมาณ หลายวันอยู่นะ ถ้าฝนตกมาอีกปุ๊บ อึ่งออกเลยทีนี้ อ้าวอ้าวอ้าว เลยต้มอึ่ง
เฮ้ย
โอ้โห
ตกใจหมดเลย
หายใจหมดเลย วันนี้เอาออกปฏิบัติงานหน่อย ชาร์จแบตครับ นอน เปิดพัดลม คือนอนบนสมบัติยาครับ ขนมอยู่บนรถ มดเต็มเลย <laughs> ดูแต่มันขึ้นในตัวพี่อะเราเต็มอ่ะโอ้ กัดจูเลย โอ้ เพราะว่าเราน้อยไปรับกับเจ้าชาย ขับรถเตลิดโรงเรียนมา ใช่ไหม
ครับ
เตลิดทางเข้าอ่ะ
อืม
แต่
ไม่ใช่แกจะขับไปไหนไม่รู้
เตลิดทางเข้า เนี่ยแบตร้านแบตนะครับ อยู่ตรงนิคม ใช้ดีใช้ทน ได้อีกสองปี เย้ เปิดเครื่องเสียงด้วยไม่ถึงหรอก หมดตั้งแต่วันนั้น
เปิดอีกครั้ง
จังหวัดบุรีรัมย์ อ่ะ ไว้เจอกันหน้างานกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบ เท่านี้เลย